ผมวันนี้นะผมเราจะไปถ่ายคลิปที่ชนรับประทานกันนะครับผม ครับเว้ย เย็นเย็นเออเอาละฮะเราจะไปถ่ายคลิปที่ชนประทานกันนะครับผมนะครับ ครับตอน
ชมประธานไหนล่ะ
ตอน นะ
ชมประธานไหนล่ะ
ไอไออ่างเก็บน้ำนี่แหละเออ
เอ๊ะ
ครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องไปกินข้าวกันก่อนนะครับ
คนคนที่ไหน
มันย้อนแสงว่ะ
ฮะ
คนที่ไหนคนที่ไหน
ก็ที่นี่เลยเออ
เอาไปที่อื่นเป็นหมาโอ้โอเคซึ้ง
เอา โอเค <laughs> อ่านะครับผมเราจะไปถ่ายคลิปกันนะครับ ตอนนี้เราก็ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับยังไม่ได้กินข้าวเลยครับร้านข้าวเลยนะครับนี่ครับชงน้องนะครับผมนี่ครับ น้องเพื่อนๆนะครับผม มาถึงร้านข้าวครับขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผม เราไปกันในต่อร้านกินข้าวครับผมนี่ครับกับข้าวครับ นี่ครับ นี่ครับ ช่องร้อยแปดเลี้ยงนะครับผม
ใครว่าช่องร้อยแปดวะ
โห เอาละขอเวลากินข้าวก่อนนะครับผม ครับตอนนี้เรามาอยู่ทางที่เราจะเข้าป่าเอ้าดูครับดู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 เอ้าเอามันเข้าป่าเอ้า เอ้า โอ้นะครับเอานะครับ มาหันมา เอานะครับตอนนี้เราอยู่ในป่าแล้วนะครับผมนี่ครับทางเราจะเข้าป่านะครับผมนี่ นี่ครับทางเข้าป่านะครับผม นี่ครับ เด็กข้างไข่ผมมาเออเด็กข้างไข่ผมมาครับ เออ เอาละเราจะเข้าป่ากันแล้วนะครับผมไป รถรถรถลงนี่ลงนี่ลงนี่ มา ก็สุดอยู่แล้วครับเออก็สุดแล้วเออเอาดูดูมันจะขึ้นได้ไหมเอา
ดับแล้วครับจังหวะนี้
รถมึงนี่เนาะมีแต่แรงๆเนี่ยเนาะ ได้ข่าวว่ามึงปวดกูไม่ใช่นี่ ไม่ได้หรอก ไปเถอะเร็ว พอเถอะเถอะ
พวกมึงจะเป็นเหี้ย
ได้ยันไป